ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากับ skin Sentinel Irelia เล่นตำแหน่ง bot lane ไม่ได้เล่นเวนอีกแล้ว <laughs> โดนแย่ง นี่ขี่วีดบินมาอย่างสวย
Welcome to Summoner's Rift.
We do this for those who came before us, and those who come next.
รีค่ะ อืม
Thirty seconds until minions spawn.
จ้า เอากลับบ้านเลย <laughs> ท่านี่ปกตินะ
Hmm.
Irelia สวยทุก
We are all creations of the spirit.
skin เลยแล้วว่า
Still, I must carry
ทุกคนชอบ skin ไหนของ Irelia คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ระบำดาบ ไปกัน
Father, where they fell, freedom grew.
ถ้า ไม่เละตั้งแต่ต้น เกมอะชนะแน่นอนเฮ้ย เพราะฝั่งศัตรูมี carry ตั้งสามคนน่ะเฮ้ย ใจเย็นโอ้ยยิงขั้นสุดเลย ล็อกขาแม่งเฮ้ย ได้ได้ได้แหลม
Balance.
Ally has been slain.
ไป
You have slain an enemy.
นี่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 เฮ้ยปะได้เปล่าก็เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ จับจับ
I move to unsung melodies and unbeaten rhythms.
สไลด์ โป่ง <laughs> ไม่น่ารักเพื่อนเลย ครับ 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 Irelia เนี่ยร้าน minion ใต้ป้อมได้สบายมาก ลูเซียนไม่เอาอ่ะ ลูเซียนเขามี skill หนี
Careful, I hit back.
เว้ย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 ดูมา ยิงใหญ่ขอให้ได้ยิง โอ้ย เดี๋ยวยูมี่มา มาหน่อยน้อง ขอบคุณครับ
Stay ready. There is no need to get.
ล็อกขาไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอา ป่าเราอยู่ใกล้ๆด้วย ถ้าบวกเขาก็น่าจะมาซ้อนทันแหละ มันก็ต้องเอาเลย มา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 
You'll rue this day.
เฮ้ย jungle เขาก็มา
This time, we'll be waiting for them.
มันต้องได้ แล้วก็ตายไป
Slain.
หนีไปเพื่อน
We're killing buddies.
เฮ้ย
Now you're ready to prowl.
ปู่ กำ ตายคู่ไหมเนี่ย
Enemy killing spree.
Need to get my rhythm back.
ไม่รอด ไม่รู้ว่า jungle เขาจะมาเขาแอบอยู่นานแล้วด้วยแหละ กลายเป็นว่าปั๊ม kill ให้ลูเซียนเลย เลนเราอ่ะ gank ง่ายสบายมากเลยนะ
Stay composed.
easy kill แต่ทาริยาไม่มาสักทีอาลีก็ได้เพื่อนเร็วสักคน โถเอ้ยมันส่องแล้วดิ มา แกต้องตาย
For the fallen!
You have slain an enemy.
แล้วก็
An
ลูเซียนได้ kill
An ally has been slain.
double kill เพื่อนมา gank หน่อย ดิ
Enemy double kill. An enemy has been slain.
เดี๋ยว รอเลเวลหกก็ได้ wombo combo กับยูมี่เอาหน่อยเพื่อน
Perfect.
เอาหน่อย
You do not know burden until you've seen a thousand people hanging on your every word.
shutdown หน่อยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้า
You need a new shield, buddy?
สไลด์แล้วแปดด้วย หายยะฆ่ามันไม่ไงเป็นแผน ขุนให้อ้วนแล้วค่อย shutdown ทีหลัง
Back to center. Never stop learning.
<laughs> ใช่เปล่า
There's always
แอสเลยอยู่คนเดียว เอ้า
a mastered weapon needs no palette.
เอ้าทำไมหลุด
An ally has been slain.
ทำไมออกมา
Now why'd you make me go and do that?
อย่าระวัง เอ้ย สวยสวยสวย
An ally has been slain. You have slain an enemy.
โอ้ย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 
It's always the blade you don't see.
เขาไปสิง ล่าง
If they capture me, they'll kill me.
แย่แล้ว แย่แล้ว
An ally has been slain.
วิ่ง กลัว มานี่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  จับขา
My
เฮ้ย มันแหลก เสียดายอ่ะ ไม่งั้นได้สองแล้ว
An ally has been slain.
โคตรน่าเสียดายแอสไม่อยู่อ่ะ ตอนนี้ละ จับเลย
Strange power works through me. I do not know.
โอ้ย แต่ลูเซียนไม่รอด
You have slain an enemy.
แย่แล้วแย่แล้วแยกกัน แยกกัน
An ally has been slain.
โอ้หมาย
An ally has been slain.
อะไรกันเนี่ย
Killing spree.
เฮ้ย แอบตรงนี้แล้วรอจับสองอืม รู้ดีไปหมด
I have the best aim in the spirit realm.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไหน
Invader!
อุ้ยลูเซียนแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่นี่นี่ได้ลูเซียน
You have slain an enemy.
ฮ่าฮ่าลูเซียนตาย
An enemy has been slain.
แล้วแอสต้องบิน แอสแทงขอแว้นขอแว้นขอแว้น
The voices of my brothers still carry on the wind.
slow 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 สวย ไปไหนจ้าหลอนขนาดออกแทงเลยนะเนี่ย slow เลย
I'm an independent cat.
แว้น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  <laughs> จะไปไหน ไปไปโหย กว่าจะฆ่า
I did not light my own lantern.
ได้ เราเริ่มไหวแล้ว แค่ต้องจับให้โดน ปั๊บปั๊บจะรอดได้ยังไงพ่อหนุ่มเชนซีซีวอบโบคอมโบอ่าต้นเกม นี่ late game มาแล้ว ตัวนี้เรืองแสงเลยอะ เดี๋ยวรอให้เขาสไลด์ก่อน
Not unfriendly. I am a warm
อันนี้ วิ่แฟต ไม่รอด เฮ้ยทาริยา เดี๋ยวไปช่วย อุ้ยแอสก็มา
I never meant to lead.
อะคาเรียคาเรียเพื่อน
I fought and they followed.
โดน ไม่มีซีซี ตูเซียนี่ไม่เห็นแล้วนะ หรือหัวร้อนออกเกมไปแล้วว่ะ อุ้ยเราเจอเพื่อนเก่า ได้เลยละกัน
Dance with what brought you. In this case,
ปิ้ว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  สบายมาก เกือบตาย <laughs> แทงป้อมนานจัด ไปแล้วโตขึ้นไปแล้ว นี่เราจะได้คาตาเหรอ จับได้เปล่า
They'll know me as the last to lay down her weapons.
โอเค จับไม่ได้ เดินเข้ามาแล้วอ่ะ
An ally has been slain.
เฮ้ยคอนเทนต์
Yourself.
นี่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  อู้ ตามมาเด้ ตามมาจริงด้วย หิวเปล่าหิวเปล่ามานี่ คนเดียวไหม บ้วง อ่าฮ่าฮ่าแปดอุ้ยไอ้ โอ้ย double kill นิดเดียวเองอะไรวะ กำลังไป รอดไหมอะ โอ้โหกลางเลย
Remember what's been lost.
แอสโซติละ
Fight for what hasn't been.
หายเนี่ยเฮ้ย ดาเลียส โอ้ ดาเลียส อติผมเน่าเลย
Okay, I'm warmed up.
ตรงนี้ด้วยนะ มานี่หน่อย มานี่หน่อย นั่นละ
Eyes up!
เอากลับ ไหวหรือเปล่านะ ไหวหรือเปล่าไม่น่าไหวไหม เฮ้ยมันรู้
Peace must sometimes be bought with blood.
โอ้โห เออตาย น้อง น้องตายเหมือนกัน โยนทำไมครับ วิ่งเข้าไปอ่ะ อุ้ย
An enemy has been slain.
เฮ้ย อาคาลีข้างเราอย่างโหด เว้นได้ไหมวะ
We stand or perish.
ได้แหละได้แหละ
The end be
เปิดออติเลย เห็นเป็นเงา หมดโค้ดก็ไม่รอด ตีธรรมดา โอ้ยเอาละครับอาคาลิปาดาวกระจายโดนคาตาเลือดเหลือนิดเดียว
Killing spree.
เดี๋ยว ขอตีมังกรก่อน พอดี jungle เรา ไปไหนไม่รู้ ไปไหน ฮะ
Even if they kill me.
เอ้า มา เฮ้ย ไม่โดน
We are the only masters of our fate.
อย่าอย่าเฮ้ย ตรงนี้ สองคน เอาปูเอาปู แจ้งกันนะ เขารอสมัย อ่ะ
To live on your boot is not to live.
ไปแล้วอ่ะ ได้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 โอ้โหหายไปเลยเวน
Whole world will
โอ้แรงมาก ไปเอาแอสดีกว่าข้างบน เอ้าเขายอมแล้ว จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ ตัวม